หรือว่าพวกมึงอยากให้มีสงครามเหมืนปีที่แล้วอยากเอาปีนี้เลยก็ได้นะเว้ยหมาหมูสไตล์ท่านิย่านี่วะเฮ้ยท่าน้ย่าเดียวตัวตัวชิงสนามนี่ครูว่าอะไรรับคำถากเขาสิไประทานกาแฟ ได้ไม้มีดหรือว่าสไตล์หมาหมู่อย่างที่พวกมึงถน,นันดนอนวันไม่ใช่ฆ่ากันถนัดไม่ใช่เหรอได้วันเวลากูกำหนดเองไปเว้ย้ปมดีมดอฮะที่เนีย่ยที่หน้ามุกกูพวกมึงอย่าหลงปรมาณมานะเว้ย